ไม่ถึงใส่เลยนะ เลย
ชนเหรอพี่เปิ้ล
ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย เข้ามุมไหมมุมเยอะเลย ก็ นั่น มาทดสอบเทสดูว่าจะมีปัญหาอะไรไหม ถือว่าโอเคตาหลุดมาแล้วปลาช่อน ใสสวยเลยครับในเขื่อน อ่างเก็บน้ำ กับไม้ตาลทรงแบรนด์เนมฮะ โอเคเหลือตาเดียว ถ่ายเลย สวย